เราจะมาทำขนมทำเองกล่องที่หนึ่ง เดี๋ยวแม่ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
ดูนี่ดูนี่ มันไม่มีบอกให้แช่ตู้เย็นเลยนะครับ
อินอันออนแอร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ In Un On Air จาก อี พี ที่แล้วเนาะเราไป donki กันใช่ไหมคะ ขนมเราเยอะมากๆเลย วันนี้เราจะมาทำขนมทำเองกล่องที่หนึ่ง อันนี้ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะป๊าป๊ามันเป็น
เค้ก
เขาบอกว่ามันเป็นเค้ก
เค้กมอนสเตอร์
เค้กมอนสเตอร์นะคะ ปัญหาก็คือมันไม่มีวิธีทำภาษาไทย พอแกะออกมาแล้วค่ะเนี่ยเขาจะมีถาดเซตทำขนมให้นะคะ
แม่หนูแกะออกมาเอง
ใช่
มันโผล่ง่ายแค่นิดเดียว
แล้วก็ห่ออันนี้ มาดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน
มันมีทั้งหมดสี่ซอง แล้วก็เหมือนมีอันเนี้ย เป็นลายตาของมอนสเตอร์ค่ะ นี่ อ่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยเนาะว่าจะทำ
แล้วก็มีน้ำค่ะทุกคน
สำเร็จไหม <laughs> ตัดอันนี้ออกมาก่อน แม่ต้องตัดอันนี้ออกมาตวงน้ำ จุดจุดจุด
แล้ว
เสร็จแล้ว สีเขียว สีเขียวอันนี้
นี่ที่ตวงน้ำมีกลิ่น
อ่ะอันนี้ของพี่อิน โอ้ยหอมไหม
หอมหอมมัน
หอมมาก
มันก็กินเหมือนรสสตรอเบอรส
รสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับสับปะรดเลือกเอา
เฮ้ย
โอเค แล้วทีนี้เขาให้ตักน้ำใส่ฟ้าเขา
หนึ่งถ้วยอ่ะ หนึ่งถ้วยของอันนั้นอ่ะ
อ่า
เอาไปใส่น้ำก็
อ๋อ ใส่น้ำหนึ่งถ้วย อ่ะน้องตัก
อย่างละอย่างละหนึ่งถ้วย
อย่างละหนึ่งนะ อ่ะพี่อินคน
แม่ของหนูคนนี่
ได้เดี๋ยวผัดเป็นคน อุ้ยมันมีความแบบ เหมือนเป็นพุดดิ้งเลย หรือไม่ก็โยเกิร์ต เออ เหมือนโยเกิร์ต อ่ะ ทีนี้เปลี่ยนสี หืม อันนี้กลิ่นแบบหอมแรงมาก หอมแบบ ฉุนขึ้นมาเลย โอเค ทีนี้เข้ากันแล้ว เราทำอะไรต่อพี่ขอดูกล่องหน่อยค่ะ เขาบอกให้เอาไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวแม่ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นผลลัพธ์จะเป็นยังไงเรามาดูกัน โอ้โห ตู้เย็นแน่นมาก
น้องแอน น้องแอน
งอน พบคนงอนหนึ่งอัตรา โอ้โอ้ก่อนโอ้ก่อน โอ้ลอยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็แข็งแล้ว โอ้ มันก็ได้เอ้ยสองอันนี้มันได้แล้วล่ะ ลองเทเลยไหม
แม่ขนมหนู
อืม เอาไม่ออกแล้วก่อน
แม่เดียวก็หา
เออ ออกมา
แม่
ออกมาเป็นก้อนเหมือนก้อนสลามเลย
แม่ร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันสองอันอีกสองอันจะยังไม่แกะเดี๋ยวจะเอาไปแช่ต่อ
ครับหลังจากที่มาอ่านดูนะ จริงๆ ดูนี่ดูนี่ เห็นไหม มันไม่มีบอกให้แช่ตู้เย็นเลยนะครับ มันไม่มีบอกให้แช่ตู้เย็นเลย คือเมื่อกี้ถามเขา เขาบอกว่ารูปเนี่ยเหมือนว่ามันให้แช่ตู้เย็นนะ ให้ไป ให้ความร้อนนะครับ นะครับ ก็คือให้ไปเข้าไมโครเวฟอ่ะ เดี๋ยวลองเอาไปเข้าไมโครเวฟดู
หลังจากค้นพบว่ามันไม่ได้แช่ตู้เย็นต้องใส่ไมโครเวฟ เรามาใส่ไมโครเวฟกันนะ เมื่อกี้ก็เดามั่วซั่วเลยค่ะ อะไรนะสิบสิบทีใช่ไหมคือคนสิบที แม่ก็บอกว่ามันคือสิบนาทีของตู้เย็นเป็นไงล่ะ ทักษะการเดาเจ๋งไหม เฮ้ยมันร้อนมันร้อนต้องระวัง อุ้ยนี่พองพองเฮ้ยค่อยเหมือนเค้กขึ้นหน่อย นี่หลังจากที่ออกจากไมโครเวฟนะ พอคว่ำลงเนี่ยมันก็หลุดออกมาเลย ปิ๊ง
เอ้ยมันปิ๊งอ่ะมันปิ๊งปิ๊งอ่ะ
มันปิ๊ง ต่างจากอันสีชมพูที่เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ออก แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาอันนี้แปะตกแต่งได้ แล้วอันนี้มันจะเป็นเสมือนวิปครีมเหรอ
อันนี้
เหมือนครีมแต่งหน้าเค้ก เราก็ผสมน้ำหนึ่งถ้วยเหมือนกัน อ่า เสร็จแล้วก็เขาให้พับถุง
อ่ะมันร้อน เฮ้ยมันเด้งอ่ะมันเด้ง
เด้งหนึ่ง สอง สาม อ่า อ่ะ มาแปะสติกเกอร์กัน
ไปเลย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 
อ้าวรูป
ไปเลยไปเลยไปเลย เอาลูกตาเลยอันนี้ได้ไหม
รูปลูกตาเหล่เหรอ
อืม
เฮ้ย มันเหนียวมากเลย
ขอเอาสีเขียวแล้วกัน
ตัดออกเลยแล้วกัน อ่ะ ทีนี้พี่อินเรามาลองแปะดูเขาลงไปดูกัน
อืม
ฮึบ
ของหนูอ่ะ ปากแว่ หนูเอาปากแว่
นี่แล้วก็แปะลงไปอย่างนี้
แต่หู
อ่า แล้วอันนี้ มีใครจะใส่ แต่งหน้าเค้กด้วยครีมอันนี้ไหม อ่ะ เขาให้ตัดปลายถุงค่ะ แล้วค่อยๆบีบออกมา น่ากินไหมคะ
ขอชิมเลย
อืม เอานี้ออกก่อน
ทำไม
อ่ะชิมสิคะ ครีมอร่อยไหมเฮ้ยครีมอร่อย ครีมจะเหมือนแบบรสชาติเหมือนคัสตาร์ด อืม พี่อินมาชิมแล้วน้องบอกอร่อย แม่ขอชิมเนื้อแป้งก่อน เนื้อนุ่มมากเลยเห็นไหมเห็นไหม เหมือนเนื้อซาลาเปา
เนื้อซาลาเปาอยากกินเลยนะ
อืม อันนี้แคนตาลูปจริงๆด้วย อร่อยหอมมาก
อัน
ชิมด้วยชิมดิ
หนูจะสร้างบ้านนี้ให้เสร็จ ไม่อร่อยอ่ะ
พี่อินบอกไม่อร่อยแต่แม่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ
สงสารสตรอเบอรี่
อ่ะสีส้มสีส้มลองสีส้ม รสชาติมันก็ไม่ได้แย่แต่เด็กอาจจะไม่ชอบนะคะ โอเคเอาละเสร็จแล้วขนมเค้กมอนสเตอร์ของแม่ใครอยากลองไปหาซื้อกันได้เราซื้อมาจากดองกี้ สาขาทองหล่อกล่องละเท่าไหร่นะร้อยกว่าบาทจำไม่ได้จำราคาไม่ได้แล้วงั้นวันนี้พวกเราทั้งสามคนเอ้ยพวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด
ไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะขนมอย่างต่อไปจะเป็นอะไรมาติดตามกันนะแต่ก่อนหน้านั้นกด subscribe ไว้ก่อนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายยัง <laughs>